ปลัดต้องการเข้าไปคุยครับ
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยว อย่างเรื่องเสียงนี่ก็ต้องขอ ลองพูดคุยกับเขาดูก่อนก็ดีนะแต่คือถ้าสมมติว่ายังคงถามใจใหม่ก็ได้อยู่
นายธวัชชัยรื่นรมสิริ รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เปิดเผยว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ถึงการเปิดให้บริการของสถานบันเทิง และร้านอาหารภายในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย และขัดคำสั่งของทางเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเสียงดังเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ การปิดเกินเวลารวมไปถึงการจอดรถที่ไม่เป็นระเบียบค่ะ ซึ่งในขณะนี้ได้สั่งการให้กองงานเทศกิจเข้าไปตรวจสอบและกำชับให้กับผู้ประกอบการได้ทำตามคำสั่งอย่างจริงจัง แต่ได้ผลเพียงแค่การจัดเก็บโต๊ะที่วางอยู่บนริมฟุตบาททางเดินเท่านั้น แต่ในปัญหาอื่นก็ยังคงตรวจพบอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อร้องเรียนที่ชาวบ้านส่งมายังเทศบาลมากที่สุด คือกลุ่มประกอบการร้านอาหารและสถานบันเทิง ที่เปิดให้บริการในย่านถนนรื่นรม ถนนประชาสำราญ และถนนกัลประพฤกษ์เส้นทางตัดใหม่ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้ามาในเขตชุมชนเมือง เตรียมเรียกประชุม ระหว่างผู้ประกอบการเจ้าหน้าที่ตำรวจ และส่วนงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดก่อนที่จะนำผลสรุปทั้งหมดนำเสนอต่อที่ประชุมสภาเมือง เพื่อให้ได้รับทราบและเป็นการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันของการแก้ไขปัญหา ซึ่งในระยะเวลา 2 สัปดาห์ต่อจากนี้ จะเข้าสู่ขั้นตอนของการกวดขันจับกลุ่ม และจัดระบบสถานบริการทั้งหมด รวมไปถึงการตรวจสอบอาคารและใบอนุญาต โดยที่เทศบาลนครขอนแก่นจะยังคงเดินหน้าและแก้ไขปัญหาต่างๆ ตามการร้องขอและความต้องการของชุมชนอย่างเต็มความสามารถค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ เทศบาลนครขอนแก่น ได้มอบเครื่องเสียงเพื่อการออกกำลังกาย 10 ชุด ให้กับตัวแทน 10 ชุมชน เพื่อที่จะส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายของชุมชนดี แล้วก็ห่างไกลโรคค่ะ